สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวเรือทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในช่องคบเด็กสร้างเรือที่อยู่ในออฟฟิศนะครับวันนี้ผมมาพูดถึงชนิดของท้องเรือนะครับแน่นอนตอนนี้เรือที่ฮิตมากที่สุดคือเรือสองท้องนะครับหรือว่า Catamaran นะครับโดย Catamaran เนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร เด็กสร้างเรืออย่างผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะขออนุญาตพูดถึง Catamaran ของอู่ผมนะครับผมจะไม่พูดถึง Catamaran ของโลกนี้หรือในประเทศนี้ หรือท้องของใครก็ตามนะครับผมจะพูดถึงการผลิตของผมเองนะครับวิธีการออกแบบและวิธีการคำนวณข้อดีข้อเสียของท้องสองท้องหรือ Catamaran นะครับเริ่มกันด้วย เรือเนี่ยจะถูกแบ่งณปัจจุบันเมื่อก่อนนี้นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น3อย่างนะครับท้อง3แบบท้องแบบแรกก็คือ monohull ก็คือเรือท้องวีนี่แหละครับแบบที่2คือเรือ2ท้องหรือ Catamaran ก็คือเป็นเรือที่มีพังทูน2อันแบบที่3ก็คือไตรมาลานก็คือเป็น3ท้องหรือเรือ3ลอนนั่นแหละครับโดยส่วนใหญ่เนี่ย เรือที่ จะผลิตแล้วก็ใช้กันในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันก็คือเรือท้องวีส่วนเรือที่มาแรงณปัจจุบันนะครับก็คือเรือสองท้องแต่ไตรมาลานเนี่ยจะเหมาะกับการจอดมากๆและเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมมารีวิวไตรมาลานซึ่งอู่ผมก็มีท้องไตรมาลานด้วยแต่ว่าไม่ได้รับการนิยมมากเท่าที่ควรหรือว่าผมยังไม่ได้ตั้งใจพัฒนานะครับตอนนี้เราพูดถึงเรือสองท้องอย่างที่อู่ผมเนี่ยผลิตเรือสองท้องมาตอนนี้น่าจะเป็นลำที่30 กว่าๆแล้วโดยที่1ถึง4ถึง5ลำแรกเนี่ยอยู่ในช่วงที่พัฒนาอาจจะ7ปีที่แล้วเนี่ยคนที่ได้รับเรือลำแรกๆไปก็ จะได้เรือที่ค่อนข้างแข็งแรงหน่อยนะครับแต่น้ำหนักก็เยอะนะครับเพราะว่าเรามีความกลัวในเรื่องของความกว้างของเรือเพราะว่าพอเรือเป็นพังทูนเนี่ยซ้ายขวาและตรงกลางเป็นอุโมงค์เนี่ยผมกลัวว่าเวลามันวิ่งเจอคลื่นเยอะๆวันละหมื่น 20,000 ลูกเนี่ยจะทำให้ตรงกลางมีการแตกร้าวหรือว่าไม่แข็งแรงผมก็เลยต้องเสริม panel เสริมโครงสร้างเสริม bulkhead เสริมทุกอย่างทำให้เรือรุ่นแรกๆเนี่ยน้ำหนักมันจะสูงหน่อยแต่ว่าในมุมมองของผมเองนะครับด้วยที่วิศวะที่เราทำกันมาในเรือ 7-8 ปีที่แล้ว Catamaran เนี่ยวิศวะฝรั่งนะครับทั้งฝรั่งเศสแล้วก็สวีเดนของเราเนี่ยหรือว่าตัวผมเองคำนวณเนี่ยมันคือ ความแข็งแรงที่ถูกต้อง นะครับจะสังเกตได้ว่าเรือ Catamaran ที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเขาจะใช้แรงม้าค่อนข้างเยอะในขนาดที่เรือ Catamaran ในเมืองไทยเนี่ย ใหญ่แต่ใช้แรงม้าเท่ากับเรือปกติ เมื่อก่อนเนี่ยอู่ต่อเรือของผมจะมีขนาด 41 ฟุตนะครับโดยใช้ 350 แรงม้า 2 ตัว บรรทุก 45 ท่าน อันนี้เป็นเรือขนส่งนะครับสปีดโบ๊ทที่ลำแรก ๆ เลยที่ผลิตนะครับ ตอนนั้นเนี่ย 350 แรงม้ายามาฮ่าทำความเร็วได้ 35 นอต นะครับ top เลย 35 นอต cruise ก็อยู่ประมาณ 28 ในรอบ 4,800 5,000 บรรทุก 40-45 ท่าน ตอนนั้นเราพอใจแล้ว แต่พอหลังจากนั้นมาไม่กี่เดือนเนี่ยมีเรืออลูมิเนียมที่เป็น 2 ท้อง แล้วก็เรือไฟเบอร์ที่เป็น 2 ท้องสร้างมาใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะพยายามที่ลดน้ำหนักทำให้เรือเราเนี่ยเมื่อวิ่งไปที่ การทำกินแล้วเนี่ยเปรียบเทียบกับลำอื่นๆ เรือเราด้อยไปเลย คราวนี้เนี่ยผมก็เลยมาดูว่าเฮ้ยถ้าเราจะตีตลาดเมืองไทย Catamaran หรือเรือสองท้อง เราจะต้อง ลดน้ำหนักให้ได้ แต่ความแข็งแรงยังคงเดิม คือปัญหาที่ผมเจอในอู่ผมเองนะครับ ก็คือวิศวะไม่ยอม เพราะ standard ของความแข็งแรงไม่ได้ พอยิง strength พอคำนวณ strength แล้วเนี่ย ด้วยชั้นใยด้วยคุณภาพของใย มันไม่สามารถเบาไปมากกว่านี้ เราก็เลยใช้วิธี 1 infusion นะครับในระบบสุญญากาศทำให้น้ำยาเนี่ยมันน้อยลง 2 ก็คือใช้คุณภาพของไฟเบอร์ที่ดีขึ้น ถ้าเราใช้เรือ 2 ท้องนะครับ จะสังเกตได้ว่าเรือ 2 ท้องกับเรือท้องวีเนี่ย ถ้าเรือท้องวี 37 หรือ 39 ฟุตบรรทุก 25-30 คน นะครับใส่ 250 Honda หรือ Yamaha หรือ Suzuki หรือ Mercury เนี่ย จะวิ่งรอบ cruise อยู่ประมาณ 5,000 จะได้อยู่ประมาณ 30 นอตนะครับแต่ถ้าเป็นเรือ 2 ท้องนะครับใหญ่กว่าเรือ 2 ท้องจะใหญ่กว่าเกือบ 2 เท่าด้วยน้ำหนักแล้วด้วยความกว้างแล้ว ถ้าเรือ 2 ท้องนะครับยาว 37 ฟุต และบรรทุกเท่ากับเรือท้องวี ใส่น้ำมันทุกอย่างเท่ากับเรือท้องวีเลย เรือ 2 ท้องประหยัดกว่านะครับ 1 ประหยัดกว่าทั้งต้นทุน 2 ประหยัดกว่าทั้งน้ำมัน 3 ประหยัดกว่าทั้งการขนส่ง คือเรือ 2 ท้องที่ปัจจุบันที่เราผลิตนะครับที่ผมผลิต 2 เครื่องยนต์ตอนนี้เป็น 45 ฟุตนะครับลูกค้าที่ใช้อยู่ในโซนตะวันออกเนี่ยก็คือ บรรทุกอยู่ราวๆ50 ถึง 60 คน นะครับ เลสเซว่าเรือ 2 เครื่อง 2 ท้อง กว้าง 4.5 เมตร ยาว 45 ฟุตก็อยู่ราวๆ 13.2 13.5 เมตร บรรทุก 50-60 คน กินน้ำมันในระยะทางเท่ากัน กับเรือท้องวีที่มีเครื่อง 250 แรงม้า กว้าง2เมตร80อันนี้ของเรือเราเองนะครับกว้าง2เมตร80ยาว39ฟุต กินน้ำมันเท่ากันแต่บรรทุกได้มากกว่า2เท่าเพราะเรือท้องวีบรรทุกได้ 25-30 คนแต่2ท้องเนี่ยบรรทุก 50-60 คนซึ่งแน่นอนครับความคุ้มค่าในการลงทุนของเรือ2ท้องมันยิ่งคุ้มกว่าแน่ๆในการลงทุนแต่ว่า ราคาของเรือ2ท้องก็ต้องแพงกว่าเกือบ2เท่านะครับ การลงทุนจะสูงกว่าเครื่องยนต์ราคาเท่ากันแต่ตัวเรือ อย่าง เรือท้องวีเราสมมุติว่าราคาล้านหนึ่งสองท้องล้านกว่าแน่ๆ2ล้านกว่าแน่ๆซึ่งมันแพงกว่าเกือบ2เท่ากว่าๆนะครับแต่ว่าการบรรทุกการคุ้มค่าลองเวทดูเรือสองท้องเนี่ยของผมที่ผลิตลำล่าสุดในปี 2011 2020 2021 เนี่ย กินน้ำอยู่ประมาณ 10-15 เซน จาก 7 ปีที่แล้วกินน้ำอยู่ประมาณ 35-40 เซนซึ่งพอเรือกินน้ำลึกกินน้ำเยอะเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเวลาจะดันให้เรือลอยเนี่ยมันก็จะใช้แรงม้าหรือรอบเยอะหน่อยมันทำให้กินน้ำมันนะครับแต่ว่าถ้า กินน้ำน้อย มันก็นั่นหมายถึงเรือเบา แต่พอเรือเบาจะเจอปัญหาอะไรครับ พอเรือเบาสู้คลื่นไม่ไหว นะครับหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยเรือมัน ไม่ควรจะต้องเบามากนะเพราะว่าสู้คลื่นไม่ไหวผมเคยดูรีวิวของต่างประเทศเขาพูดว่าการทำ infusion มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่มันเหนียวมันทำให้เรือเบาประหยัดน้ำมันแต่เมื่อเจอคลื่นในระดับที่เมตร2เมตร3เมตรเนี่ย มันคือกระป๋อง ที่ลอยน้ำเลยนะครับ เรืออาจจะต้องมีน้ำหนัก นิดหนึ่งนะครับในบางจุดบางอย่างอาจจะต้องมีน้ำหนักเบาเกินก็ไม่ดีหนักเกินก็กินน้ำมันมันคือการ balance ที่ถูกต้องนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมออกตัว ของ45ฟุตนะครับบอกลูกค้าเลยว่าผมใช้ใยแก้วเกรดนี้ราคานี้คุณภาพนี้ ทำเป็นตัว2ท้อง45ฟุตขึ้นมากว้าง4เมตร20เรือผมในยุคเก่าๆเมื่อ 3-4-5 ปีที่แล้วก็จะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำเหมือนเรือยกพลครึ่งบกนะครับก็คือวิ่งเสียบปุ๊บเปิดบันไดลงเอาลูกค้าลงขึ้นหาดได้เลยแล้วก็ถอยออกได้เลยโดยใช้เครื่องซ้ายขวาเนี่ยเป็นตัวนี่เรือลำแรกที่ผมทำเนี่ยเป็นเรือล่องกินข้าว Catamaran นะครับเมื่อ8ปีที่แล้ว เป็นเรือ60ฟุตแต่ไม่ใช่เรือหรอกครับก็เป็นท้องขึ้นมาทำฝาตอนนั้นก็คือทำท่องเที่ยวประจวบด้วยนะครับทำเพจเทิดพาเที่ยวก็เลยทำเรือนำเที่ยวที่จังหวัดประจวบโดยการใช้ Catamaran ในการคำนวณเองนี่แหละครับมาโดยมีฝรั่งเป็นวิศวะในการช่วยคำนวณใช้202จังหวะตอนนั้นนะครับ2ตัวแล้วก็เรือเนี่ยกว้าง5เมตร50ยาว60ฟุต59ฟุตนะครับตอนนั้น มาทดลอง ลงครั้งแรก แล้วก็ใส่เครื่อง 202 จังหวะ 2 ตัวเนี่ยทำความเร็วได้ 22 น็อต ในรอบ 5,000 นะครับ เรือหนักอยู่ราวๆ 6 ตันกว่า ซึ่งเป็นเรือใหญ่นะครับ ไม่ใช่เรือเล็ก แต่ว่าหลังคาไม่ได้หนักมาก เพราะว่าใช้สแตนเลสผ้าใบ มันทำให้inspire ผมเองว่า เฮ้ย เรือสองท้องมันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอวะ เรือใหญ่ขนาดนี้หักหนัก 6-7 ตันวิ่งขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็เลยทำให้เริ่มที่จะศึกษาแล้วก็พัฒนาท้องของเรือสองท้อง อย่างปัจจุบันเนี่ย Catamaran ที่เราผลิตเป็นเรือ 2 เครื่องนะครับ ยาว 13.5 เมตร กว้าง 4.2 เมตรเนี่ย ผมการันตีเลยว่าถ้าบรรทุกเท่ากับเรือ 2 ท้อง เอ้ยถ้าบรรทุกเท่ากับเรือ 2 เครื่องท้องวีเนี่ย ถ้าบรรทุกเท่ากัน กินน้ำมันประหยัดกว่าแน่นอน ความเร็วก็สูสีนะครับ แต่มันได้ที่ความโอ่อ่าของเรือใหญ่สบายสู้คลื่นนะครับ อย่างปัจจุบันตอนนี้ออกตัวใหม่ออกมานะครับ เป็นเรือ 2 ท้องที่เอาไว้ทำ charter ใช้ 2 เครื่องเล็กครับ ไม่ต้อง 250 แรงม้า 4 จังหวะ 150 แรงม้า 4 จังหวะนะครับ วิ่ง 22 25 สบาย ก็คือเป็นตัวเรือ 35 ฟุตนะครับ กว้าง 4 เมตร 20 มี 2 ห้องนอน มี 1 ห้องรับแขก สามารถทำครัวทำบาร์ได้ แล้วก็มีลาน outdoor ด้านหลัง walk around จะทำกิจกรรมตกปลาก็ได้ จะทำ private trip snorkeling ก็ได้ จะทำเป็น scuba diving private trip ก็ได้ จะทำเป็นตกปลา 2 วัน 1 คืน 3 วัน 2 คืนก็ได้ โดยที่ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่กำลังเปิดตัว เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นตัว Pegasus นะครับ ผมชอบม้าตัวนี้มาก เมื่อก่อนชอบดูเซนเซย่านะครับ Pegasus เป็นตัวที่เท่มากๆ ก็เลยคิดว่า เหมือนม้าที่อยู่กลางทะเล ก็เลยตั้งชื่อเขาว่า Pegasus 35 นะครับ มี 2 ห้องนอน เตรียมตัวจะลงน้ำแล้ว อีกไม่กี่วันนี้แหละ ก็เดี๋ยวรอติดตกแต่งภายในอะไรอย่างเงี้ยลำนี้ใช้ 140 แรงม้าซูซูกิ 2 ตัวนะครับ พาไปดูเปกาซัสที่ข้างในว่า ภายในจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็พามาเดินดู The Pegasus 35 นะครับ เป็นเรือสองท้อง Catamaran ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เปิดออกมานะครับ พี่ๆน้องๆอดใจรอกันอีกนิดนึงลำนี้ใส่ 140 แรงม้า 2 ตัวนะครับ ผมพามาดูกันครับ ข้างหน้าเรานะครับก็เป็นเรือ Catamaran 2 ท้อง ผมตั้งชื่อไว้ว่า The Pegasus นะครับ 35 ซึ่ง Pegasus เนี่ยมีห้องนอนทั้งหมด 2 ห้องนะครับ แล้วก็มีห้องครัว คือจะเรียกว่าเป็นครัวเป็นครัวเป็นชุดรับแขกนะครับ โดยที่ข้างๆนี้จะเป็นกระจกห้องนอนนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำห้องส้วม ข้างบนก็จะเป็นกระจกบานเปิดได้นะครับ หลังคาเป็น hardtop นะครับ แล้วก็มีลาน outdoor ด้านหลังเปิดประตูได้นะครับ เปกัสซัส35เนี่ยผมคำนวณไว้ก็คือกินน้ำ ลึกอยู่ประมาณเท่านี้ครับ12 เซน นะครับ12 เซนลำนี้เป็นเรือ private นะครับที่บอกว่าลูกค้า มาเพื่อจะ ทำเป็นทัวร์ ตอนนี้เดี๋ยวรอติดตั้งป้อมติดตั้งต่างๆเก็บงานพื้นกันลื่นนะครับคือแล้วแต่ลูกค้าจะดีไซน์เลยลำนี้เป็นลำแรกก็กะว่าทำไว้ง่ายๆนะครับง่ายๆทำโครงง่ายๆไว้ก่อนเพื่อทดสอบดูก็ต้องขอบคุณลูกค้าลำแรกที่รอหน่อยแล้วก็ทำให้การทำงานของเรา ไม่ต้องยุ่งยากมากลูกค้าก็บอกว่าอยากจะได้แค่เรือง่ายๆ walk around นะครับความกว้าง ของซ้ายขวาในการ walk around มี step เนี่ยอยู่ประมาณ50 เซนนะครับส่วนนี้เป็นส่วนบาร์ครัวนะครับแล้วเดี๋ยวตั้งมาตั้งฉากนี่เป็นที่นั่งนะครับลูกค้าก็เป็นฝรั่ง นะครับหุ้นส่วนของผมเองก็คือเป็นสวิตเซอร์แลนด์อันนี้เป็นลานเพื่อเอาไว้ chilling out chill อะครับเอาไว้ chill นี่ไว้ตกปลาถังน้ำมันก็ใส่ไว้ข้างละ400 ลิตรสองข้างก็800 ลิตรนะครับเดินได้รอบลำเดี๋ยวเราติดกระจกนะครับหัวเรือเป็นที่นั่ง นะครับสามารถเป็นที่นั่งมีโต๊ะพับได้ นะครับโดยมี winch มีห้องสมอนี่ภายในนะครับ ใกล้ที่จะลงแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอันนี้ก็เป็นห้องซ้ายขวานะครับ ให้ดูเลยทุกท่านอย่างห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำ นะครับสูง2 เมตรอันนี้เป็นห้องส้วมเดี๋ยวได้ติดตั้งนะครับส่วนนี้เป็นห้องนอนเดี๋ยวเราก็จะมีเบาะมีนวมมีอะไร มีไฟ เดี๋ยวลำต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้ว นะครับลำต่อไปตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกัน มีห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นห้องนอนซึ่งลำที่2ที่3เนี่ยก็กำลังเริ่มทำเมื่อตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าและ interior ภายในเป็นพื้นลามิเนตต่างๆแล้วนะครับ ก็คืออย่างลำต่อไปเนี่ยพื้นต่างๆของเรือนะครับจะเป็นลามิเนตตกแต่งด้วย built-in แล้ว แต่ลำนี้เนี่ยก็มีผมกับเพื่อนชาวสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ในการออกแบบร่วมกันใช้ร่วมกันนะครับก็เลยทำให้มันประหยัดหน่อยทำง่ายๆทำไฟเบอร์ล้วนเลยไม่ต้องมีอะไรมากเดี๋ยวมีเบาะมีชุดครัวมีอะไรอย่างของเราเนี่ยเราก็จะนิยมใช้ลำนี้ไม่มีแอร์นะครับนิยมใช้เป็นซันรูฟเปิดได้นะครับว่าเวลาวิ่งมันมีลม ventilation เข้ามาช่วยนะครับส่วน แพลตฟอร์มท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องทำเป็นราวสแตนเลสต่อไปนะครับเรือตัวนี้เนี่ยผมคาดว่าใส่140นะครับหรือ150เป็น เรือ2เครื่องที่มีขนาด ในการบรรทุกไม่เกิน25คนนะครับถ้าทำเป็น charter บริษัททัวร์ต่างๆผมว่ามัน ได้ตังค์แน่ๆนะครับเพราะเป็นมอเตอร์ จะเรียกว่ามอเตอร์ยอชที่ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องไม่ต้องใหญ่มากเป็น2เครื่องเล็กอย่าง150ตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ราวๆ 450,000 500,000 แล้วก็อย่าง 140 ตอนนี้ก็อยู่ราวๆ 400,000 ต้นๆนะครับ เรือก็เดี๋ยวออกแบบเสร็จไปทดลองกันในทะเล ตอนนี้จะเสร็จแล้วครับ อีกอาทิตย์เดียวติดตั้งอุปกรณ์ก็น่าจะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเด็กสร้างเรือพาไปดูตัวนี้แหละในทะเล พอติดตั้งกระจกติดตั้งอะไรก็น่าจะ แอคได้แล้วครับ ก็นี่คือหนึ่งในคลิปที่พูดถึงเรือสองท้อง Catamaran ของเรานะครับ โดยที่ เราจะดีไซน์ตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆ ลำนี้เป็นลำจั่วหัวของ The Pegasus 35 อาจจะดูพื้นๆเรียบๆ แต่มาดูประสิทธิภาพของการวิ่งกันดีกว่า ในคลิปหน้าแน่ๆเลย ลำต่อไปข้างหลังนี่แหละครับ เตรียม built-in พื้นไม้สัก แล้วก็มีห้องที่เป็นการ built-in มีตู้เสื้อผ้ามีอะไรต่างๆ ก็จะดูหรูขึ้นมาหน่อยราคาไม่แตกต่างมากครับ ราคาไม่แตกต่างมาก อันนี้เรา ต้องฝากพี่ๆน้องๆชาวเรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพจคบเด็กสร้างเรือด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าทดลองเรือ Catamaran The Pegasus 35 กับเครื่อง 142 ตัว ลำต่อไปเป็น 250 2 ตัว 250 คู่เลย ไปดูว่าความเร็วเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคบเด็กสร้างเรือนะครับ ติดขัดบ้างเช้านี้ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ